วันนี้นะครับทำสี อ่า สี่ชุด มีชุดเล็กนะครับชุดกลางนะครับแล้วก็ ชุดใหญ่ชุดหนึ่งชุดกลางสามชุด ของลูกค้า ชุดเล็กสองชุดนะครับที่จะมารับเองมีสี แดงหมากกับสีเทาดำ นะครับส่วนตัวชุดนี้ อ่าขอนแก่น นะฮะลูกค้าขอนแก่นกลับมาจากต่างประเทศพอดีครับ ได้ทันใช้เลย นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ชุดสีเทานี้จำไม่ได้อ่ะมีชุดเขียวด้วยนี่มาสีใหม่เลย นะครับเดี๋ยวยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงสี ชุดนี้ รู้สึกว่าเขียวนี่จะทำเป็นตัวที่สามแต่เขียว เขียวตัวนี้ใช้เทคนิคพิเศษอาจจะสีมันอาจจะแตกต่างจากชุดหนึ่งชุดสองนะครับชุดหนึ่งชุดสองจะอาจจะเดี๋ยวดูก่อนว่าสีชุดนี้ออกมาเป็นยังไงพรุ่งนี้ถึงจะเห็นนะครับ นี่เป็นขั้นตอนของการลงสีรอบแรก นะครับ ลงรอบแรก นะครับเดี๋ยวจะมี เก็บรายอันนี้เก็บรายละเอียดด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมี ลงสีจริงเลยทีนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของเอกเตาจีน นะครับแล้วก็อีกเฟซหนึ่งเอกวิริยวัน นะครับ แล้วก็เพจนะครับคลาสสิกอั้งโล่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ